ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะไปติดตามโครงการและก็นโยบายของรัฐที่นำความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหลังจากทำงานไปสองร้อยสิบวันนะคะยังเรื่องอะไรมั่งไปแลกผักของการเกษตรกันก่อนนะคะพี่น้องชาวสวนเนี่ยอาจจะนึกภาพออกนะคะว่าก่อนหน้านี้ยางมันราคาสามโลร้อยสี่โลร้อยที่เราหึมห้ำหึมห้ำกันนะเนี่ยนะทีนี้พอรัฐบาลมาเนี่ยมันก็ขึ้นเป็นเก้าสิบบาทในรอบเจ็ดปีนะคะเป็นปีทองของชาวนาไทยราคาข้าวพุ่งสูงขึ้นในรอบสิบปีจากเฉลี่ยตันละ แปดพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทนี้ลูมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะคะลดต้นทุนการเกษตรค่ะโดยช่วยชาวนาในการจ่ายค่าเก็บเกี่ยวไปรายละ หนึ่งพัน บาทคนที่ทำไร่อ้อยก็ช่วยค่าตัดอ้อยสดไปลาวต่อตันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีการผักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรที่มีหนี้ไม่เกิน สามแสน บาทนะคะแล้วก็ที่เราได้ยินกันแบบชัดๆมากๆเลยก็คือเรื่องของการปราบสินค้าเถื่อนค่ะอย่างเช่นอะไรมั่งปราบการลักลอบนำข้าวเนื้อวัวเนื้อหมูเถื่อนยางพาราเถื่อนสินค้าเกษตรอื่นๆที่มันมาไม่ถูกไม่ตรงตามหลักการนำข้าวแบบเนี้ยค่ะรัฐบาลก็ดูแลเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะคะ เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะอีกประเด็นต่อไปเนี่ยเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตวงเงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะให้สิทธิ์กับพี่น้องประชาชนจำนวนห้าสิบล้านคนซึ่งน่าจะเริ่มได้ในไตรมาสสี่ของปีนี้นะคะพี่น้องกะข่าวลุ้นๆกันอยู่นะคะสำหรับโครงการนี้ขยายเปิดปิดสถานบริการถึงตีสีน้ำรองในสีจังหวัดค่ะประกอบไปด้วยกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรีและอำเภอเกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์นะคะลดภาษีสรรพสามิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในส่วนของ ไม่เกินเจ็ดดีกรีลดเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสถานบริการปรับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะวีซ่าฟรีนักท่องเที่ยวจีนค่ะซักสถานอินเดียไต้หวันไม่เกินสามสิบวันรัสเซียไม่เกินเก้าสิบวันก็เลยส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะคะนอกเหนือจากนั้นพี่น้องคะลดเรื่องของค่าไฟเอาไปเทประเด็นเสริมขีดความสามารถในประเทศนะคะลดค่าไฟให้เหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยมกราถึงเมษาปีหกเจ็ดแล้วก็ตรึงราคากันมาอย่างต่อเนื่องตรึงราคาพลังงานค่ะค่าโดยสารรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายสายสีม่วงสีแดงอันนี้คนที่อยู่กรุงเทพนะคะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยโดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นตรึงราคาขายปลีกก๊าซห้องก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ขนาดสิบห้ากิโลไว้ที่สี่ร้อย ยี่สิบสาม บาทต่อถังนะคะยินดีต้องต่อเวลาเลยนะคะนะว่าวันนี้นะนอกเหนือจากนั้นเอาคุณภาพชีวิตที่ดีอันนี้เห็นได้ชัดเลยพี่น้องคะไปประเด็นการสร้างคุณภาพชีวิตค่ะบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นำรองที่ซีจังหวัดแพร่เพชรบุรีร้อยเอ็ดและนาราตอนนี้เดินหน้าโครงการระยะสองเพิ่มอีกแปดจังหวัดคือเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญและจังหวัดพังงาเตรียมขยายผลทั่วประเทศภายในหนึ่งปีนะคะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสี่ร้อยบาทประกาศใช้แล้วตอนสงกรานต์ใช่ไหมคะซึ่งร่วมในสิบจังหวัดท่องเที่ยวโรงแรมเซดาวในอำเภอหาดใหญ่ก็คือเข้าร่วมโครงการนี้แล้วด้วยค่ะมีการปรับฐานค่าครองชีพเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเริ่มหนึ่งพฤษภาคมนี้เพื่อสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันปรับเพิ่มเงินเดือนข้าราชการในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาสองปีค่ะอันนี้ทยอยกันวุฒิปริญญาตรีเงินเดือนแรกรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะเริ่มใช้ในปีงบประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะปีหกเจ็ดถึงปีหกแปดนะคะนี่คือสิ่งที่นำมาฝากพี่น้องกันนะคะ